ตอนนี้นะครับผม กำลังใช้ลวด มัดอยู่นะครับผมลองลองถูกมาหลายครั้งแล้วครับ วันก่อนผมใช้ไหมพรม แล้วมันทำยากนะครับวันนี้ผมเลย มาใช้ ลวดแทนเพราะว่ามันจะยึดแน่นกว่าและไหมพรมต้องใช้ เข็มด้วยซึ่งมันเป็นของมีคม นะครับ นี้ก็ กำลังมัดให้ มันเหมือนกับการมัดเชือกรองเท้า นะครับ ขณะนี้นะขณะนี้นะครับเพื่อนๆผมกำลัง จะทำเสร็จแล้วนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะขณะนี้นะครับเพื่อนๆผมกำลังจะทำเสร็จแล้วนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็มาเก็บรายละเอียด และเพิ่มความคงทนของปีกหมวกนะครับ ตอนนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องสลับฟันปลาแล้วนะครับ ทำไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ และแล้วนะครับก็ถึงอันสุดท้ายนะครับ ใส่ไปเลยนะครับของ แบบนี้นะครับ นะครับ มาปิดทางนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับตัดแล้ว โอเคนะครับผมใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะทำเสร็จนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลานะครับสวัสดีครับ